เกษตรจังหวัดส่งมอบปัจจัยการผลิตในโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้แก่ผู้แทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 12 อำเภอ ก็อย่างที่ทราบนะครับ จากสถานการณ์โควิดทำให้ปัญหาการว่างงานคนไม่มีงานทำขาดรายได้ แล้วก็กลับสู่ภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้จัดทำโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ต่อยอดเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสร้างแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบัน นายเสรณีอนินบนครับเกษตรจังหวัดก็ลงพื้นที่พบปะพูดคุยส่งมอบปัจจัยการผลิต ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ด้านพืชแก่เกษตรอำเภอเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอ ผู้แทนผู้จ้างงานระดับตำบลผู้แทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจากพื้นที่ 12 อำเภอ ยกเว้นก็แม่เปิลแม่วงชุมตะบง ก็มีกิ่งพันธุ์ไม้ผลไม้ยืนต้นคือไม้ที่ให้ผลผลิตนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชผักสมุนไพรตามกรอบพืชที่กำหนดรวม 24 ชนิดขออภัยครับ24 รายการ นะฮะก็จะมีเยอะแยะเลยมีต้นพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์พืชผัก ส่งมอบต่อให้กับเกษตรกรทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ กิจกรรมส่งเสริมองค์ความรู้สนับสนุนปัจจัยการผลิตในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ด้านพืช ให้เหมาะสมตามสภาพพื้นที่ปีงบประมาณ 2564 ก็รวม 303 ราย นะครับ โครงการ1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่หากดำเนินการแล้วเสร็จจะทำให้มีพื้นที่เกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่มขึ้น เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีความมั่นคงในอาชีพเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจในชุมชนในระยะสั้นเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาวต่อไป ทั้งหมดนี่คือข่าว 6 โมงเช้า